วันนี้จะมาคุยเรื่อง เป็นลมหน้ามืด เกิดจากสาเหตุอะไรนะ เป็นลมหน้ามืด เกิดจากสาเหตุส่วนมากก็เกิดจากกำลังหัวใจกำลังสมอง เครียดหรือ ไม่สบายใจทำให้สมอง จะขัดเลือดมันจะหน้าวูบได้นะ เลือดเลี้ยงสมองไม่พอทำให้ตามัว ประสาทไม่แจ่มใส อาการแบบนี้มันเกิดจากสภาพร่างกายมันไม่แข็งแรง ข้อหนึ่งข้อสองอาจจะเกิดจากร่างกาย ไม่สบายเป็นไข้หรืออะไรทำให้ ร่างกายปรับตัวมันไม่ค่อยดี ทำให้จะมีอาการหน้ามืดตาลายใจสั่น เวียนเวียนหัวอะไรอย่างเนี้ยนะ แล้วก็ ใช้ใช้พวกยา เช่นพวกเหนียวซิมนี่เป็นเป็นยาบำรุงทาง ประสาทให้แจ่มใส แล้วนี่เป็นเหย่งซิม เป็นยาบำรุงทางหัวใจ ให้ให้กำลังใจแข็งแรงนะ แล้วนี่นี่เป็นเทียงมัว เป็นยาสร้างให้เลือดไปเลี้ยงสมองประสาท แข็งแรง นี่เป็นเกากีจี้เป็นอาหารบำรุงอย่างหนึ่งเป็นน้ำตาลอย่างหนึ่งที่สร้างให้ร่างกาย มีน้ำตาลไปเลี้ยงมีความอุ่นตัวให้มากขึ้นทำให้สายตาดีขึ้น และนี่เป็นเกาหลีซิม เกาหลีซิมเป็นอาหารที่สร้างให้ร่างกายมีแรงไฟ ไม่กลัวหนาว กำลังแรงไฟจะแข็งแรง อ่าอาการที่จะบอกส่วนมากมันก็เกิดเกิดจากหนึ่งใจสั่นก่อนแล้วก็กำลังประสาทสายตาจะไม่ค่อยจะดีเช่นมีจุดดำๆวิ่งหรือว่าตามัวฝ้า อะไรพวกนี้ก็คือเกิดจาก เลือดเลี้ยงประสาทสมอง ผิดปกตินะทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ค่อยดี อาอาการพวกนี้ก็คือเกิดจาก สภาพร่างกายเรารู้สึกว่าเบี้ยเพลีย ไม่ค่อยแจ่มใส อ่อนแอ รู้สึกมีอาการแบบนี้แล้วจะทำให้มีอาการที่เคยกล่าวมาเนี่ยให้เป็นไปได้มาก วิธีดูแลตัวเองส่วนมากก็ต้องให้อาหารให้ให้ถูกหลัก ไม่กินอิ่มมาก ไม่กินของเผ็ดของทอดมาก ไม่กินของเค็มมาก จิตใจต้องวางได้ ต้องไม่กัดกุ้ม ทำใจให้สบายให้ประสาทแจ่มใส อาการของพวกนี้มันก็จะน้อยลง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องให้พักผ่อนให้พอ ออกกำลังกาย เล็กๆน้อยๆอาการพวกนี้เกิดได้ทุกคนส่วนมากก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของคนคนนั้นไม่แข็งแรงก็อาจจะเกิดขึ้นได้ คนที่แข็งแรงมีแรงไฟมากๆก็จะไม่มีอาการพวกนี้ดูแลตัวเองอย่างนี้แล้วยังไม่หายก็ต้องตรวจสภาพร่างกายว่าเกิดจากภายในส่วนไหนส่วนมากก็เกิดจากกำลังแรงไฟของไตมันไม่ดี สร้างไขกระดูกมันไม่แข็งแรงไขกระดูกไม่แข็งแรงแล้วมันก็จะทำให้เกล็ดเลือด ไปเลี้ยงสมองหัวใจสายตามันจะต่ำถ้ามีอาการพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องหาอาหารยาจีนอะไรพวกนี้ค่อยๆเสริม เสริมให้ร่างกายเรามีแรงไฟไปปรับตัวสร้างแรงไฟ ของร่างกาย ให้ตัวเอง ยืนหยัดได้ วิธี ดูแลตัวเองทุกๆคน หนึ่งจิตใจต้องสบาย สองพักผ่อนให้พอ สาม อาหารการกิน ต้องคอยดูแล ไม่กินของเค็มมาก ไม่กินของมันมากไม่กินอิ่มมากอ่ะวันนี้พอแค่นี้นะ วันหลังค่อยคุยกันใหม่บ๊ายบาย